บรรยากาศความน่ารัก เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนทุกคน ชอบทำอะไรลี้คนอื่นไม่เคยเห็น ระวังสุขภาพด้วยนะแม่
ไม่ทำสิสุขภาพจะไม่ดีนะ ต้องทำงาน
เพราะว่าในบ้านก็มีแต่แม่หอย ที่จะอยากที่ทำอะไรที่ไม่ให้คนเห็น
เราจะไม่จ้างภารโรงนะคะเราประหยัดค่ะ
เราจะไม่จ้างภารโรงเราประหยัด
เพราะเรายังไม่หมดหนี้หมดสิน ช่วยลูกชาย
ช่วยลูกชายน่ะแม่หอยบอกว่า ช่วยลูกชายไม่ให้ลูกชายต้องใช้จ่ายหลายอย่างเห็นไหมแม่หอยพูดออกจากปากเลย
เพราะว่าลูกชายเป็นหนี้สินเยอะ
แต่ก็พอใครขึ้นแล้วล่ะแม่ กว่าแต่ก่อนนะปีแรกก็ สู้ชีวิตมากกว่านี้หนูไม่เคยมาสัมผัสแต่ว่าได้ยิน
ได้ยินไหม
เขาเล่ามาได้ยินแม่เนี่ยแหละพูดให้ฟัง
ลำบากมาก
เพราะหนูก็เพิ่งมาอยู่ได้
ลำบากกว่านี้อีกไทมอน
จะปีหนึ่งแล้วทุกคนผมมาอยู่ได้ประมาณ10 เดือนละ11 เดือน
เรามาอยู่ตั้งแต่เราได้ยืมตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน20 บาทหรือ5 บาท ฮะ <laughs>
เนี่ยคุยกับเพื่อนบ้าน
กวดเที่ยวอะไรกัน
ไม่ค่อยคุยกับเพื่อน เขาด่าแล้ว
ไม่ด่าหรอก
<laughs>
เขาบอกให้หมาไล่วัวออกมา
ว่าอยู่ไหน
วัวอยู่ในบ้านเรา
ทุกคนความน่ารักของแม่หอยแต่ละวัน ไปทำกับข้าวให้กินก็แม่หอยนี่แหละตามไปทุกงานครับทุกคน เหนื่อยไหมแม่
เหนื่อยก็ทน
แม่พักบ้างนะ
พอได้อยู่
แม่เหนื่อย
ไ
อย่า
ปแล้ว เอ๊ะ
สุนัขเล่นตัว ทุกคนตกใจมากเลย
ตกใจมากเลย ไอ้ไม่เคยเห็นวัว
ไม่เคย อยู่บ้านไม่เคยมีไง เคยเห็นแต่
ไอ้ที่ไปเลี้ยงใช้เดี๋ยวต้นละมือ เจ๊ แดดร้อนปานนี่ แล้วว่าไปเลี้ยงใช้ดอกคนนี้ แดดร้อนโทษ คอยย่านใบไม้คอยอัน ย่านไฟกัน วัดออกกัน
บริบททุกวันของแม่หอยครับ แม่จะน่ารักกับลูกๆทุกคนแม่จะ เวลาแม่พูดนะแม่จะพูด ถ้าน้องเหมือนด่าแต่ไม่ด่าหรอกทุกคน
ใช่
สอน
สอนให้รู้จัก การ เป็นอยู่
Stop Stop your mouth
การเป็นอยู่ใช้ตังค์ใช้เงินมัน หาลำบาก
Stop your mouth please. This I use.